พี่น้องครับสวัสดีครับสดแต่เช้าวันนี้มาถึงพี่น้องในหัวข้อว่าสิบเหตุผลว่าทำไมเราต้องให้อภัยผู้อื่น พระคัมภีร์ยอดฮิตเรื่องการให้อภัยเนี่ยอยู่ในโคโลสีบทที่สามข้อสิบสาม ผมก็เคยเอาข้อนี้มาแบ่งปันไปเรียบร้อยแล้วแต่อยากขอเราดูเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งของการแปลโคโลสีบทที่สามข้อสิบสาม เวอร์ชันนี้เขียนบอกว่า จงอดทนอดกลั้นต่อกันและกัน และไม่ว่าท่านมีเรื่องราวขุ่นข้องหมองใจประการใดต่อกัน ก็จงยกโทษให้กัน ท่านจงยกโทษให้กับ กันและกันเหมือนที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงยกโทษให้แก่ท่าน ในพระธรรมตอนที่ที่พูดไปแล้วเนี่ยมีคนเห็นด้วยครับไบรอัน เอช แม็กกิลเขาก็กล่าวเสริมว่า ไม่มีความรักที่ปราศจากการให้อภัย และไม่มีการให้อภัยที่ปราศจากความรัก น่าสนใจนะครับ There is no love without forgiveness and there is no forgiveness without love อย่าบอกนะครับว่ารักแต่ไม่ให้อภัย อย่าบอกไปแล้วว่าให้อภัยแล้วแต่ไม่รักเพราะมันขัดแย้งกัน ในพระคัมภีร์ให้เหตุผลไว้สิบประการอย่างน้อยว่าทำไมเราจึงควรยกโทษและให้อภัยแก่กันและกัน หนึ่ง ประการแรกทำไมเราควรยกโทษ หนึ่งพระเจ้าสั่งให้เราให้อภัย โคโลสีบทที่สามสิบสามอ่านในเมื่อกี้นี้แล้วสอง เราต้องให้อภัยผู้อื่นเหมือนที่พระเจ้าได้ให้อภัยกับเราทางพระเยซูคริสต์เจ้า เอเฟซัสบทที่สี่ข้อสามสิบสองเขียนไว้ จงมีใจกรุณาใจสงสารให้อภัยแก่กันและกันเหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงให้อภัยพวกท่านในพระคริสต์ ประการที่สามครับ ทำไมเราควรให้อภัยประการที่สามพระเจ้าจะไม่ให้อภัยเราถ้าเราไม่ให้อภัยเพื่อนมนุษย์ มัทธิวบทที่หกข้อสิบห้าเขียนบอกว่าถ้าพวกท่านไม่ให้อภัยการล่วงละเมิดของเพื่อนมนุษย์พระบิดาของท่านไม่ทรงให้อภัยการล่วงละเมิดของพวกท่านเหมือนกัน และทำไมต้องให้อภัยครับประการที่สี่ครับ พระเจ้าให้อภัยกับเราเมื่อเราให้อภัยเพื่อนมนุษย์ของเรา มัทธิวบทที่หกข้อสิบสี่บอกว่าเพราะว่าถ้าพวกท่านให้อภัยการล่วงละเมิดของเพื่อนมนุษย์ พระบิดาของท่าน ผู้สถิตในสวรรค์ก็จะทรงให้อภัยการล่วงละเมิดของพวกท่านด้วยโอ้โหสี่สามประการแล้วนะครับว่าทำไมควรให้อภัยสี่ประการแล้วนะว่าการให้อภัยมันสำคัญยังไงและประการที่ห้าครับ เหตุผลที่ควรให้อภัยประการที่ห้าก็คือว่าเราต้องพิสูจน์ความรักของเราด้วยการให้อภัยต่อความบาปของคนอื่น สุภาษิตบทที่สิบข้อสิบสองบอกว่า ความเกลียดชังเราให้เกิดการวิวาท แต่ความรัก ให้อภัย การละเมิดทุกอย่าง ถ้าบอกว่ารักไม่มีการให้อภัยไม่ได้ถ้ารักต้องให้อภัยเพราะว่าความรักให้อภัย การละเมิดทุกอย่าง จริงๆแล้วเปโตรก็พูดทำนองเดียวกันกับสุภาษิตหนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อแปดเปโตรบอกว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือจงรักกันและกันให้มากเพราะว่าความรักให้อภัยบาปมากมายได้ไม่น่าเชื่อนะครับ ตัววัดว่าใครมีความรักหรือไม่ดูการให้อภัย นั้นอย่าไปเชื่อใครบอกว่าเขาให้อภัยคนนั้นคนนี้แต่ว่าไม่มีความรักนะครับไม่มีนะครับถ้ารักจะให้อภัยเออเขาบอกว่ามีความรักมากเลยแต่ไม่ให้อภัยอย่าไปเชื่อเขาเพราะพระบิดาบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ไม่มีความรักที่ปราศจากการให้อภัย และไม่มีการให้อภัยที่ปราศจากความรัก ประการที่หกครับเหตุผลประการที่หกก็คือว่า เราต้องสร้างและรักษามิตรภาพด้วยการให้อภัย มิตรภาพกว่าจะสร้างกันได้แทบตาย สุดท้ายเสียไปเพียงเพราะว่าคนใดคนหนึ่งผิดพลาดและอีกคนไม่ให้อภัย น่าสนใจนะครับ ในพระธรรมสุภาษิตสิบเจ็ดข้อเก้าบอกว่าผู้ให้อภัยการละเมิดก็มุ่งสร้างมิตรภาพ แต่คนที่ชอบพูดย้ำความผิดจะทำให้เพื่อนสนิทแตกคอกัน เราควรจะเป็นคนที่ส่งเสริม เสริมสร้างและรักษามิตรภาพด้วยการให้อภัยประการที่เจ็ดครับเหตุผลประการที่เจ็ดว่าทำไมควรให้อภัยเพราะว่าเราจะมีศักดิ์ศรีเมื่อเราให้อภัยความผิดของคนอื่น คนที่ยกโทษคนอื่นไม่ได้ให้อภัยไม่เป็นไม่มีศักดิ์ศรีครับไม่มีใครนิยมชมชอบแต่คนที่มีใจกว้างให้อภัยได้อย่างพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยสุดยอดนะครับโลกก็บอกว่าพระเยซูเป็นสุดยอดแบบอย่างคนที่ให้อภัยคนที่ผิดต่อต่อตัวพระองค์ ก็จับพระองค์มาตรึงด่าพระองค์พระองค์มาไถ่บาปก็แท้ๆ แต่พวกเขากลับทำเลวร้ายแต่พระเยซูคริสต์เจ้าว่าพระบิดาเจ้าโปรดยกโทษให้พวกเขาเพราะว่าเขาไม่รู้เขาทำอะไรอยู่นี่สุดยอดนะครับการให้อภัยนำศักดิ์ศรีมาโลกทั้งโลกชื่นชมพระเยซูคริสต์เจ้า แม้แต่คนไม่เป็นคริสเตียนก็ชื่นชมพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นแบบอย่างสุดยอดและให้อภัย ประการที่แปดครับ ทำไมเราควรให้อภัยคนอื่นเขาเพราะว่าเราจะช่วยบางคนไม่ให้จมอยู่ในความทุกข์เมื่อเราให้อภัยกับเขา บางคนที่เขาผิดต่อเราเราไม่ให้อภัยเขาเขาจมอยู่ในความทุกข์ตลอดทั้งชีวิตเลยนะครับ ช่วยเชื่อบางคนนะถ้าเรามีความรักนะ ให้เขาหลุดพ้นจากความทุกข์ก็ทำให้เราเจ็บใช่ใช่แต่ว่าเราเอง เติบโตกว่าแข็งแรงกว่าเรามีพระเจ้าเราควรจะให้อภัยกับเขาจะดึงเขาออกจากหลุมหรือหล่มแห่งความทุกข์ที่ไม่จำเป็น สองโครินธ์บทที่สองข้อเจ็ดเขียนบอกว่าฉะนั้นท่านทั้งหลายควรยกโทษและปลอบใจคนนั้นมากกว่าเพื่อว่าเขาจะไม่จมลงในความทุกข์มากมาย ขอเมตตานะครับให้อภัยคนบางคนเถอะครับเขาจะได้มีความทุกข์เพียงพอแล้วจะหลุดพ้นจากความทุกข์นั้น ประการที่เก้าครับ เหตุผลที่ให้อภัยประการที่เก้าก็คือว่าเราต้องพิสูจน์ว่าเราเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้า และพิสูจน์มาด้วยการให้อภัยคนอื่น สองโครินธ์บทที่ห้า สองโครินธ์บทที่สองข้อหกถึงข้อเก้าบอกว่าการที่คนส่วนมากได้ลงโทษคนนั้นก็พอแล้ว ฉะนั้นท่านทั้งหลายควรจะยกโทษและปลอบใจคนเหล่านั้นเพื่อว่าเขาจะไม่จมลงในความทุกข์มากมาย ดังนั้นข้าพเจ้าขอร้องพวกท่านให้ยืนยันความรักต่อคนนั้นใหม่ นี่คือเหตุที่ข้าพเจ้าได้เขียนมาถึงพวกท่านก่อนหน้านี้คือจะทดสอบพวกท่านดูว่าท่านจะยอมเชื่อฟังในทุกเรื่องหรือไม่ พี่น้องครับ การเชื่อฟังที่พระเยซูสอนพระคัมภีร์สอนไว้ เราต้องพิสูจน์ด้วยการให้อภัยหรือไม่ ถ้าท่านไม่ให้อภัยใครท่านก็สอบตก อุตส่าห์เป็นคริสเตียนมาตั้งนานเชื่อพระเจ้าตั้งเยอะแต่มาตกข้อสอบให้อภัยไม่ได้น่าเสียดายนะครับรับใช้ร้อนรนทุ่มเททุกอย่างแต่มาสอบตกวิชาให้อภัย ต้องซ่อมกันครับ และแน่นอนครับในพระคัมภีร์ลูกาบทที่สิบเจ็ดข้อข้อสามข้อสี่เขียนไว้บอกว่า จงระวังให้ดีถ้าพี่น้องทำผิดต่อท่านจงเตือนเขา และถ้าเขากลับใจแล้วก็จงยกโทษให้เขา แม้เขาทำผิดต่อท่านวันหนึ่งถึงเจ็ดครั้งและเขากลับมาหาท่านเจ็ดครั้งนั้นและบอกว่าฉันกลับใจแล้ว พิสูจน์ว่าจงยกโทษให้เขาเถิด น่าสนใจนะครับนี่คำสั่งนะครับและการที่สิบครับทำไมเราควรให้อภัย เพราะว่าเรารู้กลอุบายของซาตาน ซาตานมันอุบายก็คือว่าทำให้เราเป็นคนให้อภัยไม่ได้ แล้วถ้ามันทำให้เราให้อภัยไม่ได้ เราจะทำให้คนเจ็บปวดและคนไม่มีทางมีความสุขได้เพราะนั้น ในหนังสือสองโครินธ์บท หนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อสิบถึงสิบเอ็ดบอกว่า ถ้าพวกท่านยกโทษให้ใคร ข้าพเจ้ายอมให้ อันนี้ในสองโครินธ์บทที่สองข้อสิบสิบเอ็ดบอกว่าถ้าพวกท่านยกโทษให้ใครข้าพเจ้าจะยกโทษให้เขาด้วย ถ้าข้าพเจ้ายกโทษเรื่องอะไรไปถ้ามีเรื่องใดที่ข้าพเจ้าจะต้องยกโทษให้ ข้าพเจ้าก็ทำเฉพาะพระพักตร์ของพระเยซูคริสต์ เพราะเหตุการณ์ทั้งหลายเพื่อไม่ให้ซาตานได้เปรียบเราเพราะเรารู้กลอุบายของมันแล้ว พี่น้องครับให้เราหลาย อย่าให้ซาตานได้เปรียบเรานะมันหลอกใช้เราฆ่าคนจริงๆคนบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ชั่วขนาดยกโทษไม่ได้หรอกแต่ว่าเราเจ็บ และซาตานก็ยั่วยุเราให้เราฆ่าคนนั้นให้ได้ด้วยการไม่ให้อภัยดังนั้นพี่น้องหลายครับ ถ้าเราต้องการจะอยู่เป็น เราจะต้องให้อภัยเป็น ให้อภัยให้อภัยไม่เป็นก็อยู่ไม่เป็น นะมา แม่ชีเทเรซาเคยบอกว่าถ้าเราต้องการที่จะรักใครสักคนจริงๆเราต้องเรียนรู้วิธีที่จะให้อภัยแก่เขาก่อน พี่น้องถ้าหากว่าเราอยากจะอยู่เป็น จงอย่าหาเหตุผลที่จะไม่ให้อภัยคน จงหาเหตุผลเยอะๆที่จะให้อภัยคนและเหตุผลนั้นหาไม่ยากสิบข้อเราให้ไปเรียบร้อยแล้วที่จะให้อภัยแก่คนอื่นแต่จงให้อภัยทันทีครับ เริ่มเริ่มจากใครดีอะเริ่มจากคนใกล้ตัวเริ่มจากคนในบ้านเริ่มจากคนในโบสถ์เริ่มจากคนที่ทำงานแล้วท่านจะพบว่า ทุกที่ท่านนั้นไป ที่ท่านให้อภัยเขา คนที่นั่น ที่ทำผิดต่อท่าน ทำผิดต่อองค์กร ทำผิดต่อชุมชนเราให้อภัยเขาเราจะพบว่าความสุขจะเกิดขึ้นจากการให้อภัยนี้อย่างมาก นั้นนี่สิบเหตุผล ให้อภัยกันจงให้อภัยเลยครับแล้วเราจะมีความสุขและคุณจะมีความสุขด้วยขอเป็นพระพรครับ